ผม จะไปทะเลหมอกใช่ไหมแต่ว่าฝนตกไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยฝนตกซะก่อนก็เลยต้องกลับบ้านนะ ขอจอดดูเมฆเพื่อความชัวร์ ดูยากมากเลยอ่ะคือไม่ชอบเดินทางตอนกลางคืนเพราะอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นว่า สภาพอากาศเป็นยังไงนะ แต่ข้างหลังอ่ะมีเมฆฝนชัวร์ๆหนึ่งก้อนนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด เลยก้อนนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีก้อนไหนอีกบ้าง ตอนนี้มีข่าวร้ายจะบอก ซ้ายมือผมเมฆฝนก้อนใหญ่มากก้อนเดียวกันกับที่เจอเมื่อกี้นะฮะ งั้นกลับบ้านก็ได้โอเค เดี๋ยวไว้มาแก้มือกันใหม่ดีกว่า
And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
วันนี้ผมมีธุระด่วนที่ ในมอที่สงขลานะฮะ ตอนนี้อยู่นครศรีธรรมราชเดี๋ยวเดินทางไปสงขลากัน ไปทำธุระประมาณ5 นาทีในมอนะแล้วก็กลับ เฟี้ยวป่ะ ไปเช้ากลับเที่ยงอ่ะ คือออกจากบ้านตอนนี้ 6:53 กลับเข้าบ้านไม่เกินเที่ยง เป็นทริป300เกือบ400 กิโลที่เฟี้ยวมากนะแต่เดี๋ยวจะพาไปแวะอ่างเก็บน้ำแถวๆตรงนั้นเขาเรียกว่า บ้านม่วงงามนะฮะเพราะว่าวิวมันสวยดีผมจะไปตั้งแต่ตอน ก่อนจะปิดเทอมเดือนเมษาแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ไปนะ แล้ววันนี้มีโอกาสว่างก็เลยเดี๋ยว วันนี้มีโอกาสว่างเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่าวิวสวยขนาดไหนนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผม จะไปทะเลหมอกใช่ไหมแต่ว่าฝนตกไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยฝนตกซะก่อนก็เลยต้องกลับบ้านนะ อุตส่าห์ตื่นเช้าสุดท้ายก็ฝนตกนะฮะ สาเหตุที่กลับบ้านก็เพราะผมไม่รู้ว่าเมฆฝนก้อนใหญ่แค่ไหนถ้าเราฝ่าฝนไปเนี่ย จะเปียกเยอะไหมแล้วช่วงนี้โควิดถ้าเป็นไข้นี่ไม่ดีแน่ๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไป สงขลากันก่อนเลยไป
These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I Wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Hold on to my embrace this time, I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Stay out till morning and head out exploring.
แยกตรงนี้เลี้ยวขวานะ ตรงนี้คือแยกม่วงงามนะครับ ใกล้ถึง มันใกล้ถึงที่ข้ามแพแล้วแหละ แต่ว่า อย่าลืมว่าเรามาเที่ยวกันก่อน ก่อนจะไปธุระที่สงขลานะ ไปเดี๋ยวผมไปเปิดดู GPS เอาแล้วกัน จริงๆมันก็ตรงไปเรื่อยๆแหละ แต่เอาชัวร์ก็คือเปิด GPS นะฮะ เดี๋ยวไปเซต GPS กันก่อน
I'm coming home to you. I'm coming home to you.
And I know that it's time overdue. I'm coming home to you. I'm coming home to
เฮ้ยเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่ขับนานๆตอนนี้ตั้งแต่บ้านนะ 145.6 กิโลแล้วนะ จับมาตั้งแต่บ้านนะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งยังอยู่ในกระเป๋าเลย <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปตาม GPS แล้วกัน โอ้ย 8:17 นาที ออกมาตั้งแต่ กี่โมงวะ 7 โมงอ่ะ ผมออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชตอน 7 โมงนะฮะ ฟ้ามัน ท้องฟ้าปิดเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะผมไม่รู้ว่า ขากลับฝนตกหรือเปล่าแต่ขาไปนี่ไม่น่าตกนะ เดี๋ยวดิ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตีลังกาได้ไหม เฮ้ยตีลังกา หน้าจอก่อนดิ กดเริ่มแล้วนะ เราก็ตั้ง GPS ไป อ้าว อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิพี่ ไป ได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วนะฮะ พอปิดชิวแล้วมองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย ตรงไปนะฮะตรงนี้ อีกประมาณ 8.8 กิโลนะถึงจะถึงไออ่างเก็บน้ำนะ ถนนก็โอเคดีนะ2 เลน ไม่ได้แย่มากนะฮะ วิวข้างทางก็โล่งๆดี ผมไม่เคยมาเลยเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ อากาศเย็นดีจัง เฮ้ย ใน GPS Google มันมีไมล์ความเร็วให้ดูด้วยตอนนี้หน้าไมล์รถอยู่ที่ 94 95 ไมล์ Google อยู่ประมาณ 91 นะฮะ ไมล์ Google Map อะนะ จริงๆเราไม่ต้องโหลดแอปจับความเร็วกันก็ได้นะถ้าจะดูความเร็วแบบเรียลไทม์อะ ใช้ของ Google Map ก็ได้นะเพราะว่า แต่ละแอป GPS อะ ในการสร้างแอปมามันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ตัวแปรมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะงั้นถ้าเป็นใน Google Map ผมคิดว่ามันเหมือนกันทั้งโลกอ่ะมันน่าจะโอเคกว่า คือนึกออกไหมสมมุติเราเปรียบเทียบกันรถสองคันแต่ว่าใช้กันคนละแอปอ่ะ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในเรื่อง GPS ที่ตัวเครื่องแล้วหนึ่งแล้วก็สองก็คือความคลาดเคลื่อนของแอปนะแต่ถ้าเป็น Google Map อ่ะยังไงมันก็เหมือนกันอ่ะ ผมว่านะประมาณนั้น เดี๋ยวแยกข้างหน้าเดี๋ยวซ้ายนะครับ สามแยก โอ้ยเมื่อยตูดจัง โอ้ยได้อยู่นะถนน ตรงนี้เป็นคอนกรีตนะ มีหมาอยู่กลางถนนด้วยหมาหรือตัวอะไรวะผอมยัง หมา ไอ้นอนรบ โหนอนน่าสงสารว่ะ แบบ ผอมไม่ไหวแล้วแล้วก็เป็นเรื้อนด้วย โอเคเราเดินทางกันต่อ แถวนี้หมาเยอะนะซิ่งมากไม่ได้ จริงๆถนนที่ไม่ชินก็ไม่ควรจะซิ่งอยู่แล้วนะ อันนี้สองเลนด้วยแล้วเนี่ยมีรถแบบ ชาวบ้านเขาขับกัน เต็มไปหมด ที่ผมเลือกมาตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลย ผมมีธุระตอนเช้าไงก็เลยเลือกมาที่อ่างเก็บน้ำนี้ตอนเช้านะครับโอ้ยตัวนี้อย่าวิ่งมานะ แล้วก็สองก็คือผมคิดว่าเช้าๆเนี่ย คนแถวนี้เขาคงยังไม่ตื่นกันหรอกเพราะงั้น ที่อ่างเก็บน้ำคนคงจะน้อยกว่าตอนเย็นนะ เพราะส่วนใหญ่ตอนเย็นเขาจะพาลูกพาหลานอะไรเงี้ยมาเล่น ผมก็เลยคิดว่างั้นเรามาตอนเช้าไม่น่าจะมีใครมากัน แยกหน้าเลี้ยวขวาแต่ว่า เส้นไหนวะ ยังมองไม่เห็นซอยเลยอะ ใกล้ถึงแล้ว แต่ผมยังไม่เห็นซอยเลยซอยไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้ว นี่หรือเปล่าใช่ใช่นี่ที่รถคันสีส้มออกมาเนี่ย ใกล้ถึงแล้วทุกคนอยู่ข้างหน้านี้เองประมาณ 1.9 กิโลประมาณ2 กิโล ดูซิว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่านะ มันปิดหรือเปล่าวะเรื่องของเรื่องคือมันปิดหรือเปล่า เฮ้ยไม่ปิดไม่ปิดผมเห็นรถเก๋งขับไปอยู่ นี่ถึงแล้วซ้ายมือ ห้ามรถบรรทุก ตั้งแต่6 ล้อเฮ้ยเรา2 ล้อเองสบายเราไม่บรรทุกอะไรด้วยเนี่ย นี่ ผมว่ามันสวยเพราะว่าถนนเพิ่งลาดยางมะตอยด้วยแหละดูดิถนนสีเข้มๆนะครับ แล้วเราต้องไปตรงไหนวะ เพื่อความปลอดภัยรถทุกชนิดเวียนซ้าย ชิดรอบนอก อ๋อคือไปเวียนจากฝั่งนู้นมาได้โอเค ไปหา location สวยๆในการถ่ายรูปกันแต่ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายตรงไหนดีวะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ โอ้ยถนนยังมีพวก ก้อนกรวดดินแดงอะไรอย่างนี้อยู่เลย เหมือนเขาจะยังทำไม่เสร็จแฮะ แต่แค่นี้ก็เที่ยวได้แล้วนะ เฮ้ยตรงนี้ผมว่าสวย ตรงโค้งตรงเนี้ย แต่เราจะไปถ่ายหัวโค้งมันก็เฟี้ยวไปอ่ะ ผมอยากถ่ายแบบ ให้เห็นท่อเพราะฉะนั้น จอดตรงนี้ก่อน จะเอามุมด้านข้างนะ โอเคจอดตรงนี้นะฮะ ถึงแล้ว ชื่ออะไรวะอ่างเก็บน้ำอะไรไม่รู้ ลืม <laughs> โทษ เดี๋ยวดูให้ว่าชื่ออะไรนะ ที่นี่คือ อ่างเก็บน้ำ อะไรไม่รู้ มันไม่มีเขียนว่ะอ๋อ อ่างเก็บน้ำชะแล้นะฮะ ก็จากบ้านมานี่ 154.2 กิโลนะ น้ำมันที่ใช้เฉลี่ยก็คือ 24.3 กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยนะเพราะผมยืนพื้นประมาณไม่เกิน130อะมีบิดบ้าง แต่ก็น้อยนะที่บิด โอเคเดี๋ยว ขอใช้เวลาตรงนี้ก่อน ไปมอแล้วกัน ก่อนจะขับรถไปต่อไปสงขลาต่อนะ เฮ้ยไปถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนขับมาผมรู้สึกว่าเหมือนเห็นนกบินชนด้วยนะสรุปชนจริงๆชนตรงนี้ เนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ย ขนนกยังติดอยู่เลย ไม่รู้นกตายหรือเปล่านะคือชนแล้วหายไปเลยอะผมไม่เห็นนะ กูจะเป็นไข้หวัดนกตายไหมวะ หาอะไรมาเขี่ยดีกว่าเอาหินก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นรอยถุงมือแล้วกัน เนี่ยขนติดอยู่เลยอะ สงสารนกนะเพราะว่ารถมันไม่เป็นไรอยู่แล้วอะผมว่า ตายไหมว่าชนประมาณ120เกือบ130อะ125 128ประมาณนั้นอะ ตอนแรกนึกว่ามันจะกระเด็นไปอุดตรงหม้อน้ำนะ แต่ก็ดีแล้วนะที่มันฉลับออกข้างไปแต่ไม่รู้ ไปอยู่ตรงไหน โอ้โหแล้วขนยังอยู่ในแฟริ่งไหมเนี่ย ประมาณนี้ค่อยไปล้างแล้วกัน อ่ะถ่ายรูปต่อ นั่งชมวิวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยววนไปดู รอบอ่างเก็บน้ำสักหนึ่งรอบนะดูว่า วิวฝั่งนู้น สวยหรือเปล่า ตอนนี้ที่ผมเห็นมีรถยนต์อยู่2คันแล้วก็ รถผมนี่แหละ มันเงียบมากเลยทีนี้ โคตรเงียบ ไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ชอบถนนจังถนนมันสีดำเข้มดีนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วผมซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาตั้งแต่ออกจากบ้านน่ะประมาณ7 โมง ตอนนี้8 โมงกำลังจะ9 โมงยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ไม่รู้กว่าจะได้กินมันจะเสียหรือเปล่านะอยู่ในกระเป๋า นี่ตรงนี้มีรถกระบะจอดอยู่1 คันนะครับ เขามาทำอะไรกันนะผมว่าน่าจะมาตกปลาเดี๋ยวตกปลาได้ด้วยเหรอ ไม่มั้ง ใครจะให้มาตกปลาที่แบบนี้ ไม่รู้สิ อันนี้ถนนเส้นไหนวะเนี่ย เนี่ยซ้ายมือนี้เป็นคลองแต่ว่าไม่น่าจะมองกันเห็นนี่ไง มีคนมาเดินด้วยนะป่านี้เนี่ยนะลุง โอ้โหฟิตจัด น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวออกจากตรงนี้แล้วก็ ไปหอก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปธุระในมอเอาเป็นว่า ตัดภาพไปก่อนไป ตอนนี้อยู่ในมอแล้วนะ ก็ช่วงนี้ปิดเทอม อุ๊ย เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย ช่วงปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ เขาใส่ชุดบ้านเข้ามาเลยเหรอลุงนี้ผม ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดก็ได้นะจะได้แบบ ไม่ต้องแวะเข้าห้องเข้าหอนะฮะคือมาถึงปุ๊บ ไปจัดการเรื่องปั๊บแล้วก็เสร็จแล้วกลับเลยนะ จำได้ว่าที่มาทำคลิปในมอครั้งล่าสุดก็ตอนที่ผมมา สอบเข้ากับเพื่อนรอบโควต้าตอนนั้นอ่ะ ก็ผ่านไป2 ปีแล้วปีนี้กำลังเข้าสู่ปีที่3นะฮะก็ยังอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตึกคณะ ถึงแล้วตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ ขึ้นได้ปะ ไปเดี๋ยวผมไปธุระก่อนแล้วกันนะ จอดรถไว้นี่แหละเฟี้ยว <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใช้เวลาไปประมาณ 15-20 นาทีนะในการจัดการธุระ ตอนนี้ 10 โมงครึ่งเดี๋ยวกลับบ้านก็น่าจะประมาณเที่ยงพอดีถึงบ้าน ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า